ครับ
เดินเลยครับเดินเลยครับ
เลือกเลยเลือกเลย
เดินเลยครับ
เรื่องกัน
เดินเลยครับ เดินครับเดินครับ
ขออนุญาตให้สัมภาษณ์ตรงนี้นะ
เออสัมภาษณ์ก่อนครับ
ขออนุญาตให้สัมภาษณ์ตรงนี้
ได้ได้ครับ ขาขาขาเลื่อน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 
ไม่แสงตรงนี้มาธิการวิสามัญพิจารณารายจ่าย ประจำปีงบประมาณ สองร้อยห้าสิบหก และ สองร้อยห้าสิบเจ็ด และในฐานะที่เป็นอดีตรองประธานคณะ กรรมาธิการการพัฒนาการแจ้งความ ดำเนินคดี กับนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ และนายธาริต เพ็งดิษฐ์ ในขณะที่เป็นอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ พนักงาน เนื่องจากนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ ซึ่ง พี่น้องประชาชนรู้กันโดยทั่วไปว่า เป็นนักร้องชอบร้องเรียน บรรดาสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ ราษฎรพรรคประชาธิปัตย์ โดยไปร้องเรียน ต่อหน่วยราชการต่างๆหลายกรณี ในกรณีนี้นายเรืองไกรได้ไปร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้ง กล่าวหาว่ากระผม และนายสุภชัยศรีล่า ประธานคณะกรรมาธิการการพัฒนาการเมือง มีเจตนา จงใจ ใช้ตำแหน่งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ข่มขู่นายธาริต เพ็งดิษฐ์